วันนี้เราจะมาอาบน้ำน้องแมวกันนะคะ น้องคนนี้มีทั้งคราบสกปรกและคราบมัน ขนเหนียวมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องเริ่มที่การตัดเล็บน้องก่อนนะคะ เราจะใช้ PINKPAWPAL Degreasing Cream ตัวนี้นะคะ เป็นครีมขจัดคราบมันที่หอมมากๆ ตักมาในปริมาณที่เราต้องการใช้เลยค่ะ และผสมด้วยแชมพู PINKPAWPAL เบอร์ 5 นะคะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 และคนให้เข้ากันเลยค่ะ ไปค่ะ พาน้องมาอาบน้ำกัน ใช้น้ำอุ่นๆราดลงบนตัวน้องนะคะ และตักน้ำไว้ นำแชมพูที่เราผสมไว้เทลงบนตัวน้องค่ะ และนวดเบาๆ ห้ามขยี้นะคะ ใช้มือแค่นวดเบาๆก็พอค่ะ นำน้ำที่เรากักไว้มาราดลงบนตัวน้องอีกรอบนึงนะคะ ล้างตัวน้องให้สะอาดและกักน้ำใหม่อีกรอบค่ะ ใช้แชมพูเบอร์ 5 ค่ะ ผสมน้ำและราดตัวน้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ราดวนไปวนไปและหลังจากนั้นล้างตัวน้องให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการใช้ครีมนวดค่ะ ผสมครีมนวดตามคลิปได้เลยนะคะ เราจะเขย่าเขย่าให้เข้ากันนะคะ เทครีมนวดที่เราผสมไว้ลงไปในน้ำนะคะ ตักน้ำราดตัวน้องอีกรอบนึงค่ะ หลังจากนี้ล้างตัวน้องให้สะอาดนะคะ เรามาเช็ดตัวน้องกันค่ะ เราจะใช้วิธีซับนะคะ ไม่ขยี้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเป่าขนน้องค่ะ วันนี้เราใช้เป็นตู้เป่าขนอัตโนมัติของ Pet Time นะคะ นี่เลย เครื่องกันเลยค่ะ ตัวเครื่องสามารถตั้งอุณหภูมิได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ตัวเครื่องเสียงเบามากๆ น้องก็จะไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมนิ่งเลย เป่าแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็แห้งละ และก็สวยแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรืออะไรสอบถามกันมาได้นะคะ